คาบิบาร่า นี่ครับมีคาบิบาร่า โอ้ เดี๋ยวนะทุกคน เขาบอกว่าตามหาคนนี้ครับ นี่มันหมาป่า หมาป่าเดียวดายไม่ใช่ เฮ้อ เฮ้อช่วยด้วย สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเกมเรื่องเกม Roblox นี่ครับแบบ Crazy Zoo นั่นเองวู้ โอเคครับตอนนี้นะครับทุกคน ผมกำลังใช้ไม้เซลฟี่อยู่นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ นี่ ดูมันให้มันกล้องสั่นๆนะโอ้เดี๋ยวเวียนหัว โอเคก็คือเรามาอยู่ใน Crazy Zoo นะผมว่าในประเทศไทยก็สวนสัตว์บ้า เราไปดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมากับสวนสัตว์แห่งนี้ มีมันฝรั่งทอดให้กินนะครับ อันนี้คือป้าย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีคนยิงเรา เขาปืนมาจากไหน ดูร้านค้า อ๋อ เราซื้อได้ มีตังค์เท่าไหร่เนี่ยเราเนี่ย โอเค โอ้ นั่นน่ะสัตว์เหรอ ใช่ไหมนั่นมันยีราฟ เอ้ย นี่มันกอริลลานี่ มันไม่ทำร้ายเรา มันน่ารัก ว้าย ไม่ทำร้ายก็บ้าแล้ว นี่เสือ วิเสือน่ารัก เห็นไหม เขาไม่ทำร้ายเรานะครับ โอ้ย ไม่ทำร้ายก็บ้าแล้ว เฮ้ย นี่ไงยีราฟเนี่ย แล้วก็มีตัวนี้ด้วย แมวน้ำนะครับ ยีราฟตัวสูงอ่ะ อ๋อ มันเป็นแค่รูปปั้นใช่ไหม เป็นรูปปั้น เอาไว้ตั้งเฉยๆนี่ เขาบอกว่าสัตว์อันตราย แต่เราไม่สนครับ เราจะปีนขึ้นไป อันตรายยังไง แล้วก็ แล้วก็เข้าครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เลือดเกือบหมด เลือดเกือบหมด มีช้างด้วย แป้นแป้น เออ รู้ว่าอันตรายก็อยากจะเข้าแล้ว แต่เพื่อนทำอย่างนี้ในชีวิตจริงไม่ได้ครับ อย่า ถ้าเขามีป้ายอย่างนี้ครับ นี่ มีป้ายอย่างนี้ เดี๋ยวอย่าไปเข้านะครับ ถ้าเข้าเนี่ยเราจะเป็นอย่างนี้ครับ ช้าง โอ้ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ มียีราฟด้วย โอ้ เดี๋ยวนะทุกคน เขาบอกว่าตามหาคนนี้ครับ เขาชื่อว่า แม็กซ์ นะครับ ส่วนสูง หกฟุต หนึ่งนิ้ว น้ำหนักนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ น้ำหนักอะถูกแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อายุ สิบหก ปี ตาสีฟ้า ผมสีบลอนด์ โอเคนะครับ เขาตามหาคนนี้ครับ โอเค นี่โครงอะไรอ่ะ อุ้ย งู งู ทุกคนมีงูด้วย มีงู ใช่ไหม มีงูเนี่ย อุ้ย วะ อุ้ย งูกัดทีเดียวตายเลย มี มีฮอทดอกขายด้วย ห้าบาท เอ้ย ไม่ใช่ดิ ห้าดอลลาร์ พูดผิด นี่เป็นกรงเสือเรามาดูแล้ว โอ้ย เจอกับคนนี้แหละ โอ้ยโอ้ยคนนี้ชอบยิงเพื่อน โอ้โห ไม่อยากเจอหน้าคนนี้เลย อะไรเนี่ยกรงช้างเรามาดูแล้ว อุ้ยหมีแพนด้า แต่ทำไมหมีแพนด้ามันแปลกๆนะ ใช่ไหม ไม่ใช่หมีแพนด้า เฮ้ย แต่ว่าตัวนี้เป็นมิตรครับ ไม่ทำร้ายเรา เห็นปะตัวนี้ไม่ทำร้าย โอเค นี่คือลิงชิมแปนซีนะ นี่ นี่ เซลฟี่กันไหมเจ้าลิง โอ้โห โอ้โหเวียนหัวนะ เซลฟี่ เซลฟี่ นี่ ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับ ผมก็ไปอยู่กับลิงชิมแปนซีครับ นี่มีลิงชิมแปนซีเต็มไปหมดเลย โอเค ไปเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกรงต่อไป คาบิบาร่า นี่ครับ มีคาบิบาร่า นี่ครับทุกคน ผมก็ไปอยู่กับคาบิบาร่านะ วันนี้นะ เห็นไหม คาบิบาร่าเนี่ย มันน่ารักมากๆเลยนะทุกคน แต่น้องหน้าตาดุมากเลยอะ <laughs> มันไม่ได้แค่ตัวเดียว โอ้ มันเป็นรูปปั้นนี่ มันไม่ใช่ตัวจริง เอ้ย อันนี้ตัวจริง ไอ้พวกนี้รูปปั้นมันเนี่ย หรือว่ามันไม่ขยับ มันนอนอยู่ เหรอ เดี๋ยวเราไปดูกรงต่อไป มาทางนี้ครับ เราจะเดินทางไปที่กรง อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เป็นของขายครับ นี่กรงยีราฟดูแล้ว กรงช้าง เรามาดูหมดแล้ว ตรงนี้เป็น อะไรอ่ะ ไม่มีตัวอะไรเลย อ๋อ นี่ กระต่ายอ่ะ ไม่ใช่ นี่มันกบนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่กระต่าย ไหนอ่านป้ายหน่อย กบจีนอมัสนะครับ สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ นี้มีขนาดใหญ่มาก เออ ก็จริงนะ กบ กบตัวนี้แบบ พันธุ์ตัวนี้แบบใหญ่มาก เห็นปะ เห็นไหมเนี่ย กบตัวนี้ตัวใหญ่มาก เซลฟี่กันไหมเจ้ากบ อู้สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับผมก็มาอยู่กับกบนะครับ กบเล่นหลานนะ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ นี่คือ อ๋อ นี่งู ถ้าเขามีป้ายแบบเนี่ย เอ้ย ไม่อยาก ไม่อยากดู เนี่ย เขามีป้ายแบบ warning dangerous animal ก็คือแบบคำเตือนสัตว์ตัวนี้อันตราย เห็นไหม มันจะเข้ามาหาเราเลย เป็นงูพันธุ์แดงๆ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร นี่เป็นงูขาว แล้วก็ เขาเขียนว่า exit only แปลว่าอะไร เขาไม่ทำร้ายเราอ่ะ พันธุ์เนี้ย โอ้ งูพันธุ์นี้ไม่ทำร้ายเราครับ งูพันธุ์ดำนี่ทำร้าย อันนี้ทำร้ายไหม อ๋อ นี่เขามีป้าย สัตว์พิษที่ไม่ชอบผู้ เขาชมอะไรเนี่ย โอ้ ทำร้าย ทำร้าย อุ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ กิ้งก่า
กินและกันนอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลีย
กิ้งก่าใช่ไหม อ่านป้ายก่อน
เลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป
เก็กโก้ กิ้งก่าอะไรทุกคน กิ้งก่า ตุ๊กแกอะไรประมาณนี้ กิ้งก่าตุ๊กแกเออ
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
ตรงนี้มีของขายครับใครจะซื้อก็ซื้อเลย
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสี่เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
ผมไม่ซื้อโอเค นี่ครับ นี่เป็นเจ้าเต่านะทุกคนเต่าพันอะไร ไม่มีทันได้บอกเลย เซลฟี่กันเจ้าเต่า อู้สวัสดีครับทุกคนวันนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต่าเต่าเต่า
and firm
ตัดคนด้วยเหรอ
up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm up and down มา up and down ให้ firm firm
โอ้ ดูแล้ ว เดี๋ยวเราเข้าไปในนั้นกันดีกว่านะทุกคน อู้เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หมีอัลฟา สิ่งมีที่ไม่ควรมีอยู่มันจะฆ่าชีวิตโรคตัวมัน
turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
เขาบอกว่าสัตว์ตัวนี้เป็นอันตราย อันตรายจริงๆแหละ ถ้าขึ้นแล้วจะขึ้นทางไหนเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นตัวที่อันตรายมากๆเลยนะตัวนั้นน่ะ
อาหารดี
นี่คืออะไรร้านอาหารเหรอ
ดื่มน้ำสิ
โอเคครับ นี่แมวน้ำ
มาเต้นสิ
นี่แมวน้ำ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี มาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมันลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส
นี่ เราสามารถมาว่ายน้ำได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับผมก็อยู่กับแมวน้ำนะนี่แมวน้ำมันน่ารักมากแล้วตอนนี้ผมก็ลอยอยู่ในน้ำแล้วโอเคจบคลิป
และยังต้องมีไขมัน
ไป เรามาดูอู้วันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
แล้วก็มีหมีด้วย
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสี่เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm up and down มา
ตัวนี้ก็เป็นนี่เหมือนกัน เป็นตัวนี้ เป็นตัวนั้นกับเมื่อกี้เหรอไม่น่าใช่ มีขั้วโลกครับ นี่เป็นสัตว์อันตรายนะทุกคนไม่ควรเข้ากันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
นี่มีเบอร์เกอร์ขาย ด้วย อุ้ย นี่มัน
fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
หมาป่า หมาป่าเดียวดายไม่ใช่ เออเอ
fit and firm
อช่วยด้วย
up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
นี่คือหมาป่าเดียว ดายครับ นี่ หมาป่าเดียวดาย
fit and firm ให้สุขภาพดี
ตรงนี้ก็มีของขายเหมือนเดิม อุ้ยเพนกวิน
อาหารดี
เพนกวิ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 น
ดื่มน้ำสิ
ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายครับทุกคนเราสามารถเข้าไปเล่นกับน้องได้
มาเต้นสิ
นี่มาแล้วเจ้าเพนกวินน้อยมัวมัวมัว
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
ตรงนี้เป็นโซนอควาเรียมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเราไปดูข้างนอกให้หมดก่อนแล้วกัน แต่ว่าน่าจะมีเยอะตรงนี้เป็นอะไร ยังไม่ได้ดูเลยคือมันมันมีเยอะมากนะคน ตรงนี้เป็นแรคคูน ตรงนี้เป็นหมีนะครับ แบบเขาใหญ่อยู่นะ อู้จระเข้ แล้วก็ตัวอะไรอะ ก็คือตัวอะไร นี่คือตัวอะไรอะทุกคน เหมือนจะเป็น กบเขื่อนนะนี่เป็นจระเข้ใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เป็นหมาบ้า เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นหมาป่า เอาแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่หมาป่าใช่ไหม มันเป็นแค่แบบสุนัขตัวใหญ่ๆ ไม่ใช่หมาป่านะครับ แต่ตรงนี้เป็นหมาป่า โอเคเดี๋ยวมาดูโซนอควาเรียมกัน มา เดี๋ยวไปทัวร์ในใต้ท้องทะเลกัน มาตัวแรกเลยนะครับทุกคน มันมีเยอะมาก นี่แมงกะพรุน นี่ครับ แมงกะพรุนครับ อู้สวยมาก ก็จะมีปลาตัวอื่นเป็นปลานีโม่ เป็นปูอะไรประมาณนี้ครับ นี่ต่อไป ปลาแทงสีฟ้าครับ หนูชื่อดอลลี่ หนูเป็นโรคความจำก็คือเป็นโรคความจำสั้นเลยครับ เขาเขียนนะว่ามันเป็นปลาสีฟ้าที่ไม่สามารถจำอะไรได้เลย อันนี้ในตัวนี้ใช่ไหม ไอ้เนี่ยนีโม่อะเออ ต่อไปครับ ปูลาเวน ปูเสฉวนใช่ไหม นี่เป็นปูนะ มากระบองเพชรนะครับ ตัวนี้ เป็นปลาหมึกใช่ไหม ตัวนี้เป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกยักษ์ ตรงนี้เป็นสัตว์อันตรายครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันเมกาโลดอน เดี๋ยว มันสูญพันธุ์ไปเลยนะทุกคน สัตว์ตัวเนี้ยเป็นฉลามครับ ปลาลอยน้ำนะครับ นี่อุ้ยมันลอยแบบนี้เลยเหรอ โอ้หมดแล้วอะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับกับแบบนี้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย